จริงๆจะไม่ได้เครียดเรื่องคดีอะไรเลยเพราะเราบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วแต่สิ่งที่จะรู้สึกมีความรู้สึกไม่ดีเลยก็คือว่าเออมันอาจจะแบบเป็นเพราะเราส่วนหนึ่งที่คนแบบว่ามาซื้ออะไรอย่างเงี้ยฝากพี่นักข่าวด้วยนะคะว่าเวลาพาดหัวข่าวอ่ะหนูไม่ใช่แม่ตั๊กนะคะ <laughs> จะชัดเจนหมดแล้วนะคะจะว่าไม่มีอะไรที่มันจะมาเชื่อมโยงเราชัดเจนอะเออใช่มีความรู้สึกเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยจะเสียความรู้สึกใช้คำนี้นะคะเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยคนบอกว่าเออพี่จ๊ะเครียดเครียดเราก็ฉันไม่ได้เครียดนะแต่พอย้อนกลับไปดูหน้าตัวเองเออเหมือนกูเครียด <laughs> จะไม่ได้เครียดแต่ก่อนหน้านั้นจะมีปาร์ตี้พี่ใบเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็จะแบบนิ่งนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จริงๆจะไม่ได้เครียดเรื่องคดีอะไรเลยเพราะเราบริสุทธิ์ใจอยู่แล้วนะคะจะบริสุทธิ์ใจและการรับงานของจ๊ะจะไม่ได้แบบอยู่ๆรับเลยนะคะแต่สิ่งที่จะรู้สึกมีความรู้สึกไม่ดีเลยก็คือว่าเออมันอาจจะแบบ เป็นเพราะเราส่วนหนึ่งที่คนแบบว่ามาซื้ออะไรอย่างเงี้ยอยากรู้มากเลยว่าใครเป็นคนเต็ดตัดคลิปนั้นเนี่ยเพราะว่าพูดตรงๆนะเมื่อวานเนี่ยพี่หนุ่มกรรชัยยังส่งคลิปมาหาจ๊ะอยู่เลยว่าจ๊ะกูขำคลิปนี้มึงมาก <laughs> มึงไปทำอะไรตรงนั้นอะไรเงี้ยคือจ๊ะจะบอกว่าจ๊ะไม่ได้มีความรู้สึกแปลกๆอะไรนะแต่เราเป็นคนที่แบบคือถ้าหน้าเราไม่ยิ้มอ่ะเราก็จะเป็นคนมองแบบ อย่างนี้อยู่แล้วอ่ะเออเป็น feel นั้นอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่าเออแปลกอะไรใครร้องไห้แล้วเราแปลกอะไรเงี้ยเราเราไม่แปลกหรอกเราแบบแต่เราไม่ใช่เรื่องของเราไงเราก็เลยยืนแบบเออแต่ถ้าเขาร้องไห้แล้วเรายืนยิ้มอ่ะมันก็กระไรอยู่อะไรเงี้ยหรือว่าเขาร้องไห้แล้วเราร้องไห้ไปด้วยมันก็ไม่ใช่อ่ะเราก็เลยต้องแบบ เออมันไม่ใช่เรื่องของเราอะแต่เราแค่ไปอยู่ในเฟรมเท่านั้นเองอะไม่อะไม่นะคือถ้าจ้ารู้สึกว่าเขาไม่ปกติจ้าคงไม่รับงานเขาอะเอออันนี้พูดเรื่องจริงนะคะคือจ้าก็มองว่าคือด้วยความที่เอาจริงๆนะคะเราอะ ไม่ใช่แค่เราหรอกคนทุกคนแหละส่วนมากที่ติดตามเขาก็จะเห็นเขาว่าเขาไลฟ์สดทุกวันทุกวันคือแบบว่าสามร้อยหกสิบห้าวันเขาไลฟ์ไปแล้วประมาณห้าร้อยครั้งต่อหนึ่งปีอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เห็นทุกวันเราก็มีความรู้สึกว่าเออเขาขยันเนอะเออไม่หลับไม่นอนทำงานอะไรอย่างเงี้ยคือมีความรู้สึกนั้นแค่นั้นฝากพี่นักข่าวด้วยนะคะว่าเวลาพาดหัวข่าวอ่ะหนูไม่ใช่แม่ตั๊กนะคะ <laughs> โอ้ยจะพาดที่กูเป็นแม่ตั๊กให้ได้เออเอาเอาเอาอะไรอย่างเงี้ยคือจะจะบอกว่าจริงๆอ่ะ ไม่ใช่เพราะเขาหรอกเพราะพวกพี่ค่ะ <laughs> พาดดูแรงมากอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆจะว่าคนคนเราอยู่ตรงเนี้ยคนจะมองตรงไหนเราก็ต้องยอมรับนะคะใครจะเข้าใจว่าอย่างไงก็เป็นเรื่องปกติถ้าเราอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่ยอมรับอะไรเลยเฮ้ยมึงมาว่ากูอย่างนี้ไม่ได้นะกูฟ้องมึงนะอะไรเงี้ยก็อย่ามาอยู่ตรงนี้เลยก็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 ไปอยู่ในที่สงบสงบอะไรอย่างงี้ดีกว่าอะไรเงี้ยอ๋อ ดีมากคำถามนี้นะคะมีหนึ่งเลยนะคะไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดแล้วก็มีแชร์นะคะแชร์คือแบบว่าเวลาสมมุติว่าเขาจ้างคนอื่นไลฟ์อะไรเงี้ยเขาก็จะจ้างเราแชร์นะคะแล้วก็มีคอนเสิร์ตส่วนมากจะเป็นคอนเสิร์ตนะคะมีโกโก้มีโกโก้มีโปรตีน มีกันแดดจี้ทองเอ่ออะไรอะ ไอ้ไข่ใช่ค่ะอันนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นเพราะประเด็นคือปีเสียใช่ไหมคะประเด็นคือปีเสียเอาเอาพูดแค่ประเด็นของจ๊ะก็แล้วกันอันอันไหนที่ไม่ใช่ประเด็นจ๊ะก็ไม่พูดจริงๆจ๊ะพูดพูดพูดไปหมดแล้วนะเออเขาก็จะมีคือจริงๆเวลาเราไปไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยหรือเราไป talk สินค้าเขาก็จะบอกอยู่แล้วว่าราคาสินค้าเขาเท่าไหร่โปรโมชั่นวันนี้คืออะไรประมาณนั้น
เขาพูดเอง
เออเราเราก็ต้องพูดด้วยโปรโมชั่นสินค้านะคะ เพราะเขาก็จะจดไว้อยู่แล้วว่าอ่าวันนี้สมมติว่าครีมกันแดดเขาสามหลอดสองร้อยแปดสิบอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะพูดจริงๆสคริปต์สินค้าของเขาอ่ะเป็นสินค้าที่เราอ่ะใช้จริงๆนะเออเขาส่งมาให้เราก็ใช้จริงๆเราพูดตรงๆเวลาเขาส่งมาเขาส่งเป็นลังๆเลยนะเออเราก็ใช้จริงๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดเราก็จะพูดจากความรู้สึกของเราอย่างครีมกันแดดอะไรเงี้ยเออก็ซึมง่ายซึมดีอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel นั้นจะร้านเปิดทองอะคะเมื่อกี้จะพูดไปแล้ว
ใช่ที่ไปแสดงความยินดี
ใช่ค่ะจ้างค่ะจ้างค่ะจ้างค่ะ
อ๋อจ้างไปแสดงความยินดี
ใช่ค่ะแสนห้าค่ะเออจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องเนี้ยนะคนก็มองว่าจ๊ะสนิทจ๊ะก็บอกว่าจ๊ะสนิทนะแต่ไม่ได้มีแบบว่าไป part กันนอกจากเวลางานแล้วไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนมีงานทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเวลาเอ่อทำงานกับเขาเราก็จะเจอเขาแล้วก็สนิทกับเขาที่แบบว่าเวลาเขามาเม้น เฟซบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยเราก็เม้นกลับอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติเอ่อจริงๆจ๊ะอยากจะถามว่าคนเราอะบางทีคำว่าสนิทอะเราอาจจะสนิทกันแล้วแบบแค่เป็นนินทาคนอื่นก็ได้นะ <laughs> เราอาจจะไม่ได้ถามว่าทำอะไรอะชีวิตจริงๆอะขอทำด้วยสิอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะอ่ะพูดกันตรงๆใช่ไหมอ่ะลองเนี่ยทุกคนเนี่ยที่อยู่ตรงเนี้ย บางทีเราสนิทกับเพื่อนเรามากเลยแต่เพื่อนเราอะพ่อชื่ออะไรแม่ชื่ออะไรเรายังไม่รู้เลยบางทีอะแต่เรารู้เรื่องคนอื่น เพราะจากเพื่อนเราและเราเองอะไรอย่างเงี้ยจะว่ามันมันไม่จำเป็นที่ว่าเออสนิทกันพอคำว่าสนิทกันสนิทกันมันต้องมีว่าสนิทกันขนาดไหนเคยไปนอนด้วยกันไหมเคยไปเที่ยวด้วยกันไหมเคยไปกินข้าวด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีเลเวลแต่ถ้าแบบว่าวันนี้ตอบว่า ไม่สนิทค่ะคนก็มาตอแหลแล้วไหนเห็นรูปอยู่อะไรอย่างเงี้ยอ้าวสนิท แต่ไม่เคยเป็นไปนอนด้วยกันไปกินข้าวด้วยกันไปนู่นนี่นั่นด้วยกันแล้วก็ไม่เคยร่วมธุรกิจด้วยกันไม่เคยรู้ว่าเบื้องหลังลึกๆจริงๆเขาทำอะไรบ้าง จริงๆแล้วอันนี้ไม่ออกไม่ออกความคิดเห็นนะคะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นส่วนของจ๊ะนะคะ เอ่อและแล้วแต่เลยใครจะคิดเห็นยังไงแต่ส่วนของจ๊ะคือจ๊ะ จ๊ะมีจุดยืนของจ๊ะอยู่แล้วว่าก่อนจะรับงานเราไม่ได้รับที่ว่าเออคุณมีเงินจ่ายเราแล้วเราไปอะไรเงี้ยเรามีความถูกต้องจ๊ะถึงได้บอกว่าถ้าบอกว่าทำงานเพื่อเงินไหมทุกคนก็ต้องทำงานเพื่อเงินแต่มันต้องมากับความถูกต้องนะคะถ้าเราไม่ถูกต้องถ้าถ้าไม่กังวลเรื่องความถูกต้องเลยไปรับเว็บการพนัน ใช่ปะเออแชร์ก็เป็นแสนแล้วเออไลฟ์หนึ่งก็เป็นล้านอะไรเงี้ยจะว่าไปรับตรงนั้นดีกว่าเพราะถ้าพูดถึงเรื่องเงินอย่างเดียว ไม่ไม่น่ามีหรอกค่ะเพราะว่าจะว่าจะชัดเจนหมดแล้วนะคะจะว่าไม่มีอะไรที่มันจะมาเชื่อมโยงจริงๆจะว่าเชื่อมโยงที่สุดก็คือเส้นทางการเงินนะเออแล้วก็เออเจตนาความบริสุทธิ์ของเราอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมุติว่าคือจะว่าเรื่องนี้มันมองไม่ยากหรอกถ้าเห็นว่าเออเขามีเรามีเจตนาไปหลอกไปหลอกลวงกับเขาจะว่าโดนรวบไปแล้วไม่ต้องมามาตรงนี้หรอกตำรวจน่าจะไปรวบแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแผนนั้นจะไม่ได้คิดไว้เลยเพราะว่าเราชัดเจนอะเออแค่นั้น